อ่ะ ขออีกคลิปครับ ก่อนจะเลิกงานครับทีมงานพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ก็ ล่วงเลยมาห้าโมงกว่าๆแล้วครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกก็สู้กันก่อนเนาะ โอ้โหปลาเยอะนะครับนี่ นี่ครับหน้างานพวกเราครับบรรยากาศหน้างานของเราก็ประมาณนี้ครับ ขุดดินมาถมคลองครับ เรามาดูเจ้าซานี่ sy หนึ่งสามห้า C ครับ อาจารย์ตะครับขุดทั้งวันครับขุดไม่ได้หยุดขุดไม่ได้หย่อน เพราะว่ารถวิ่งคล่องวิ่งง่ายครับเนาะ ก็เลยต้องขุด ไม่ได้หยุดครับ จ้วงกันสนุกสนานเลยครับเนาะ ดินขุดง่ายขุดคล่องครับ ไป นี่ฮะ ไม่ทันเจ้าซานี่เลยเนาะ ให้จอดรอมั่งครับเราจะได้ สงสารรถครับเนาะ ดินตรงนี้น่าจะพอครับน่าจะพอ เมื่อกี้ครับถ้าฝนไม่ตกพรุ่งนี้ลงเอาได้ง่ายครับตรงนี้เนาะลงเอาได้ครับตรงนี้น่าจะพอ สำหรับบล็อกแรกของพวกเราครับเนาะ สำหรับบล็อกแรกของพวกเรา โอ้นี่แรงจริงๆครับ อาจารย์แท็กครับ วัยรุ่นครับ น้องอายุยังน้อย วัยรุ่นแรงๆรถใหม่ๆรถแรงๆครับว้าว ทำเที่ยวกันหน่อยว่างั้นลูกพี่ ทำเที่ยวกันหน่อย เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมถิ่นโทนหนึ่ง หน้างานโทนหนึ่งของพวกเราครับ มา อ่าดูว่าใส่กี่ตักกันครับผม หนึ่งตักไปแล้ว ตักที่สองครับ ตักที่สองครับพวกเรา ตักที่สามครับผม ตักที่สี่ครับ ถ้าเป็นรถขุดสองร้อยนี่สี่ตักนี่เต็มเลยครับนะสี่ตักนี่ไปไม่ได้แล้ว ที่สี่ ตักที่ห้าครับอ่ะ ดินอย่างนี้เบามากเลยครับดินอย่างนี้ ดินเบาๆไม่ใช่ดินอ่า มันก็ดินเหนียวที่อยู่ตามบ่อใหญ่ๆที่เราขุดครั้งก่อนๆนะ ที่ห้า อ่า น่าจะเอาให้ตักหนึ่ง ตักที่หกครับอืมกล้องดีเหลือเกินจัดซานี่ที่หกนี่ตักน้อยๆหน่อยเนาะ อ่าเรียบร้อยครับ อาจารย์เด็กครับ ไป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  ไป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 ทีมงานไปลุยลุยลุย ว้าเนี่ย ดำสวยๆดำหล่อๆของเราครับ เนี่ย บรรยากาศหน้างานครับผมประมาณนี้ครับ มาช่วงใหม่ๆนี่โอ้โหแต่นี่รกมากครับ แต่ตอนนี้นี่โล่งเลยครับสะอาดหูสะอาดตามากครับ เจ้าซานี่นี่ถือว่าคล่องนะครับตัวนี้หนึ่งสามห้าสี่นี่ ตักดินได้ทั้งวันครับถ้าวิกคล่องๆเลยตักได้วันละถึงสองร้อยรถด้วยซ้ำครับ เพราะว่ามันคล่องตัวแล้วก็ control นิ่มมากผมเคยขึ้นไปขับอยู่ครับ control นี่ถือว่าสุดยอดครับนิ่มนวลเนาะ ใช้ได้เลยครับคันนี้ ช่วงนี้ก็ราคาน่าจะอยู่ที่สองล้านต้นๆครับ กับซานี่หนึ่งสามห้า C ครับ เอส วาย ครับผมตัวนี้ เอส วาย หนึ่งสามห้า C ครับ ตรงนี้ก็น่าจะเกือบจะจบครับพรุ่งนี้ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศผมว่าพรุ่งนี้เกือบ เกือบจบเนาะ ตรงนี้ครับเกือบจบแน่นอน บาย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  มา มาดูคันนี้ครับ มาสู้กันครับผม กับ คันสีเขียวกับสีน้ำเงินเอ้ยขออภัยครับ คันสีชมพูอ่อนๆครับหวานๆ สู้ปะทะกับคันสีน้ำเงินครับ แต่ยังเป็นรุ่นเดียวกันเครื่องตัวเดียวกันครับ ความสดยังเท่ากันเลยครับดูดูแล้วก็ ฝีมือก็ไม่ต่างกันครับ นักขับรถดำนี่ ไม่มีใครกินกันลงครับฝีมือไม่ต่างกันครับ แล้วก็ ทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของรถเองครับไม่ใช่ว่ารถของเถ้าแก่เขาครับเป็นเจ้าของเป็นเถ้าแก่รถทุกคนครับเนี่ยฮะ ไม่ธรรมดาครับที่ร่วมทีมพวกเราที่มาขับหรือรถที่เราเห็นทุกๆวันนี้เป็นอ่าเจ้าของทุกคนครับ รถดำมาร่วมทีมกันครับพวกเราอยู่ในทีมงานของพวกเราเองแล้วก็ ทำงานร่วมกันครับเวลามีงานก็เรียกใช้บริการอ่าเนาะเวลามีงานก็เรียกทีมรวมทีมครับโอ้ รวดเร็วทันใจครับทีมงานพวกเรา ทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ ครับหน้างานหน่วยที่สองของเราครับประจำการอยู่ที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการทำประตูน้ำครับ เร็วแรงจริงๆครับ เจ้าซานี่ครับ เร็วทะลุนรกนะเร็วแรงจริงนี่ฮะ แล้วก็ ไม่มีเหนื่อยแล้วอาจารย์ตะนี่ ถือว่า วัยรุ่นครับเนาะยังแข็งแรง ยังคล่องแคล่วเนาะทักษะยังเร็วยังดีบ้า โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอมให้ไป สุดยอดเลยครับไม่ยอมให้ไป เติมอีกหน่อยว่างั้น อ่าเย็นแล้วไป สุดยอดครับไม่คารนามือครับกับรำแรงๆครับพวกเราครับนี่ฮะเต็มกล่องก็ซึดสบายๆครับเพราะว่าทางวิ่งง่ายมากครับ อ่ะ ถอยเข้ามาครับคันนี้ครับ เอฟ จี แปด เจ ครับ โอ เอฟ โอ แปด เจ ครับคันนี้ สวยๆหล่อๆกัน ตรงนี้น่าจะได้ลงชั้นล่างนี่แหละครับ ถ้าฝนไม่ตกครับเนาะไม่มีปัญหาครับแห้งแล้ววิ่งสบายแล้ว อืมอืม อืมห้าโมงครึ่งแล้วเรายังอัดกันอยู่เลยครับ เอาไว้ได้เยอะที่สุดครับ ไป มาจะได้เลิกงานแล้วครับเจ้าคูบาต้าเดินมาแล้ว มันจะเป็นเที่ยวสุดท้ายครับวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้แหละวันนี้ เหนื่อยแล้วครับพักกันครับพอละถึงเวลาแล้วเนาะ พักผ่อนครับอย่าไปเอาอะไรมากมายเนาะ เอาประมาณนี้ครับจะได้ไม่เหนื่อยมากน้องๆจะได้มีพลังพรุ่งนี้สู้ต่อ วันนี้ก็ น่าจะ ถึงเวลาเลิกงานของพวกเราแล้วอ่า ทำความสะอาดมือซะเจ้าอาจารย์ตะ สายร้อนครับเนาะ ยิ้มตลอดการครับกันช่วงนี้กัญชาปลดล็อกครับ อาจารย์ตะนี่ยิ้มตลอดครับเนาะ เออ มีความสุขทั้งวัน เคลียร์ต้นไม้ก็ออกครับเคลียร์ เคลียร์เศษไม้เคลียร์ ตอไม้ออกก่อนครับพรุ่งนี้จะได้เริ่มบรรเลงแต่เช้าครับจะได้ให้น้องว่าเริ่มลุยกันตรงไหน พรุ่งนี้น่าจะขุดตรงนี้ครับลอกไล่ไปไล่ไปครับเนาะ น่าจะจบอยู่ครับพรุ่งนี้ น่าจะโอ้ขอก็อย่าเพิ่งฝนตกนะครับตกฝนอย่าเพิ่งมาครับนะฝนอย่าเพิ่งมาพวกเราจะได้ทำงานกันคล่องๆหน่อย จะได้จบครับอีกสักสามวันน่าจะได้จบตรงนี้ครับเนาะเรื่องของการขุดเรื่องของการ ใช้รถดำในการทำงานครับเนาะ จะได้ย้ายไปพร้อมๆกันครับย้ายไปที่ บ้านตรวจพร้อมๆกันครับจับเจ้าซานี่คันนี้ครับคันนี้ต้องไปด้วยครับเนาะเพื่อจะไปขุดดินขึ้นดำขุดรถไอ ขุดดินขึ้นรถดำครับเนาะแล้วก็เราก็จะใช้เจ้าคันใหญ่ อ่าน่าจะได้โยกคันใหญ่กลับมาครับเนาะโยกคันใหญ่กลับมาทำงานแทน โยกคันใหญ่มาเปิดบ่อครับเนาะ จะได้คันนี้ไปไปขุดดินขึ้นน้ำแทน โยกคันใหญ่กลับมา อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ลากันที่เจ้าซานี่ sy หนึ่งสามห้า สี่ ครับ สวัสดีครับ